โยโย่สวัสดีครับผม มาเที่ยวเชียงใหม่ทั้งทีเนาะจะพลาดคาเฟ่น่ารักน่ารักได้ไง คาเฟ่ที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้คือ Hillsborough The English Country House ครับ ก็จะเป็นคาเฟ่สไตล์แบบสวนอังกฤษ มีแบบตกแต่งน่ารักน่ารักต้นไม้ดอกไม้สีสันอะไรประมาณนี้เนาะ ด้านหลังตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นฟาร์มเล็กๆ เรียกฟาร์มไหมเป็นกรงกระต่ายเล็กๆ แล้วก็มีเล้าไก่อยู่ ก็จะเป็นแบบ country country หน่อยนะ ใครแวะมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วลงมาที่อำเภอหางดง ก็แนะนำนะ เป็นคาเฟ่ที่น่ารัก คาเฟ่หนึ่งที่ควรจะมาเช็คอินเลย ป่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ ภายในสวนภายในร้านเขาเนาะ แล้วเดี๋ยวนั่งพักผ่อนหย่อนใจกันพอดีวันนี้น้องจ๋าเขานัดเพื่อนที่เชียงใหม่เนาะ มานั่งกินข้าวกินขนมพูดคุยกัน ไปครับไป จะบอกว่าตัวคาเฟ่ที่ Hillsborough ครับ จุดถ่ายรูปที่เป็นจุดถ่ายรูปไฮไลท์เนี่ยอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมหมุนไปให้ดู อันนี้เป็นตัวคาเฟ่เนาะออกมาด้านข้าง นี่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 เห็นไหม ที่เขาจะถ่ายรูปเป็นแบบทิวสนยาวๆอ่ะ แต่เดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะว่า ผมเองจะถ่ายรูปเหมือนคนอื่นๆเขาได้หรือเปล่า ไม่งั้นเดี๋ยวเอารูปที่คนอื่นเขาถ่ายอ่ะส่งให้ดูนะ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน ตัวบรรยากาศแล้วก็การรีวิวคาเฟ่ Hillsborough The English Country House ที่เชียงใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็หากใครชื่นชอบคลิปประมาณนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ Subscribe ช่องผมละกันเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกัน อี พี ถัดไปครับ บ๊ายบาย